มา วันนี้จะทำยำไปที่บรรทัดทอง อันนี้ลองยำกินด้วยค่ะ ลองยำกิน นี่น้ำยำ ลองยำจ้ะอันนี้เรา ลอง น้ำยำเราทำสำเร็จไปเลยจ้ะ กุ้งกึ่งกุ้งกับมึกเราก็ลวกไป อันนี้ test ก่อนค่ะ test ก่อน เราจะชิมก่อน เดี๋ยวชิมกันด้วย เฮ้ยมาชิมแล้ว มาชิมให้เจ๊แล้ว พอดีอร่อยแหละ จ้า นั่งเอาช้อนมาด่านั่งช้อนมามันต้องกินแบบ สดสดน้ำซอสด้วยนะ นี่ให้เด็กๆเขากินกัน เฮ้ยมาแหละแขกไม่ได้รับเชิญ เดี๋ยวจะลองหมึก หมึกอันนี้สกปรกเดี๋ยวก่อน น้ำมาฝั่งนี้ มา อ๋อพอผสมแล้วทำไมคือยังเปรี้ยวเดือดเปรี้ยว พอกินน้ำซอสแล้ว มา ไม่เผ็ดเท่าไรหรอกเห็นแต่พริกแต่ว่าไม่เผ็ดนะ โอเคเดี๋ยวมาลองยำนะ เผ็ดเป็นได้ ดีไหม อ่ะ
กินได้
ใกล้หนู
เนี่ยจับกุ้งจับชายสุกแล้วหนูกินดิ
เจ๊มา เจ๊ มาชิม
อ่ะ อ้อม
อร่อย
ลองอ่ะเดี๋ยวให้อ่ะ ให้ ลอง
น้ำด้วยน้ำ
ใส่น้ำปลาต้องเอาน้ำดา พอดีเลยใช่ไหมผงชูรสไม่ขาดนะ
ไม่ขาด
<laughs> พูดถามเรื่องผงชูรสอย่างเดียว อย่างนี้
อร่อยค่ะ
อร่อยเลยนะ ผงชูรสไม่ขาดเป็นอันจะใช้ได้ขออนุญาตนะอันนี้เรากินกันเองเด้อ จะทำกินเองไม่เป็นไรยิบได้ เพื่อนนะ เอากินกันเลยเนาะ มีมากินด้วย มากินก่อน เอาเลยเดี๋ยวจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้ไปเจอกันที่บรรทัดทองนะ จุฬาซอย5แต่ว่างานมันจะอยู่ซอย9แต่มันรถมันจะเข้าได้ซอย5จ้ะ